အာလောမင်္ဂလာပါဒီနေ့ကတော့ဉင္က္ဆာလေးကိုလာပြီးတော့ညွှယ်ပေးပါမယ်ဉင္က္ဆာလေးမှာဘာတွေပါလဲဆိုတော့ရှိတီကိုထိုင်းလို့မီမီရှိတီကိုမီမရှိဘူးဆိုရင်မိုက်မီမိုက်မီဘတ်တုံးကမင်္ဂလာဆောင်တာကိုထိုင်းလို့တဲငါးတဲငါး นาะมิงลาสาวนาโก้ทายลูแต่งงานบ้านเล็กกะตัดตีโก้ทายลูเป็นเป็นตัดตีเป็นบ้านงากะทายิทีทายิีโก้ทายลูนางนางบ้านเชอากะคณะเสียนเบ็ดหนึ่ง ขนาดใน ông, องอะไรแบบนึง,บนงแบนงแบนึงอะไรเปียวเลยใเลยเนาะนับคนนกกแน่ๆสยเย็นนิดหน่อยนิดหน่อยนี่นอาเพศนิดหนึง่งนิดหนึง่งอ่ะดูดูไบเนาะนับบเชือกกตวัวตีกูท้ายหลัปายต,าตัวตีปายนับบัรกูกะหลาตีลาตีกูมา ลาตีมาบัตเส,สก้าพี่บีพี่บีโกเสร็จแล้วพี่บีเสร็จแล้วบัสเตก้างีเลงีเลสวยเย็นน้องชายงีเลสวยเย็นน้องชายบัสเนกาอโกสวยเย็นพี่อโกสวยเย็นพี่อโ,พอโกจีสวยเย็นพี่ชาย ကိုကြီးဆိုရင်ဖြीချာရယ်ဘနောဗတ်စတုံးကထွက်ဒီဆိုရင်ออกထွက်ဒီဆိုရင်ออกထွက်ဒီออกထွက်ဒီออกဗတ်စလေကပြောပြသည်ပြောပြသည်ကိုบอกบอกပြောပြသည်บอกနပတ်5ကဒီมาဆိုရင်ณี ဒီမှာဆိုရင်นี่โอเคအဲ့ဒီမင်းနေလေးတွေကိုရအောင်ရဲချက်ပါเนาะရအောင်ချက်ပြီဆိုရင်တော့ဒီစာကြောင်းလေးတွေစက်ကြည့်မယ်နံပါတ်1စာကြောင်းကမောင်လေးတီโกခနာလာဆိုရင်น้องมานีแบด1น้องมานีแบด1น้องสด๋ามีเลมานีติโกลาแบด1ขนาละ คณะบ่เนาะน้องมานี้แบดเนื <habitude> ้อมองเละดีกว่าคณะละน้ำบ้านเนตกาเมงกลาซองบิบิลาสวยเนแต่งงานหรือยังแต่งงานหรือยังหรือยังดำบ้าโมหรือยังเนาะหรือยังหรือยังเปียวหรือยังปะเดแต่งงานหรือยังหรือหรือมาเปล่าตาโรเชนแต่งงานหรือยังอัลลูมิโอลาเนี่ยตรงระยะเนาะ แต่งงานหรือ,อยังแต่งงานหรือ,อยังน้ำพัดต้กะแมเนจเจอชีลาสวยมีผู้จัดการไหมมีผู้จัดการไหมมีโซดาชีติผู้จัดการโซดาแมเนจเจอไม้โซดาอาบิสโลมีไหมชีลาบ่เอ๋อไอร์ลอมีผู้จัดการไหมแมเนจเจอชีลาโอเคน้บพัเลีกะ มชีบูทวตวาีสวยเงีไม่มีออกไปแล้วไม่มีออกไปแล้วไม่มีสุรามชีบูออกไปแล้วสุราทวตวาีบังงากะตู้กูตัวเปียวสวยเงีไปบอกเขาตู้กูตัวเปียวไปบอกเขาไปบอกเขาไปสุราตัวตีบอกสุราเปียวตีตัวเปียวสวยเงีไปบอก เขาสระตูเนาะไปบอกเขาสระตูก็ตอบมา6กะแน่ๆပဲရှိတယ်ဆိုရင်มีแค่นิดนึงมีแค่นิดนึงมีสระชีตีแค่สระเอาละๆပဲရှိတယ်လို့ပြောတာเนาะมีแค่นิดนึงแน่ๆတော့ပဲရှိတယ်แน่ๆတော့ပဲရှိတယ်โอเคရရမယ်လို့ညွှန်လင့်ပါတယ်နောက်ဗီဒီယိုမှာပြန်တွေ့မယ်ခင်ဗျာ